บ่อิ่มนี่นะก็กินดิ
ไอ้เทิดได้ทื่นอยู่แล้วนี่ ไอ้เทิดเลยเนาะ
ไปนะผู้บ่าวข่อยบอก
แต่เก้ากับไอ้เทิดทื่นตลอด
บ่าวเก่าข่อยได้น่ะ ลูกสแตวอะไร
จะทื่นบ่เทิด ไผผู้บ่าวเก่าเพิ่นน่ะ
ได้นะ
คือว่าลูกสแตว
บ่าวเก่าข่อยลูกสแตวนะเมื่อกี้นะ
เรา ว่าไปที่น้อยเถอะเนาะ
ตัวเสืออยู่
อันนี้ดิ สองทีบ่ ใช้สามทีไหมจ๊ะ
บ่ได้ตั้งกล้องอยู่หั่น
แซ่บบ่
เพิ่นล้มนอน
ใส่น้ำมันอีก
ไปสิบ่สุภาพนะ
เดี๋ยวมะขามยังเขาคั่วมะขาม ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ขอบคุณ
ได้ยังน่ะ
เป็นอรุณเป็นอย่างแรง
มีไม้ทู่พร้อม อ๋อ แต่ฉลาดแฮง ไอ้เทิด เมียเจ้าฉลาดแฮง ต้มถุงยางใส่น้ำ มันก็อิ่มแล้ว บ่มีเอาถุงยางเฮ็ดผัก เนาะ ได้ใบ อยากนำเด้อใบ
อันนี้บ่ได้มุ่นเลย มันของแท้
ได้ไปลงมะเร็ง
กินทำไมท้องละเป็นโรคมะเร็งนะ
กินนี่เป็นโรคมะเร็งบ่
บ่
กินดุหลายกระดูกผุเนาะ บ่จ้ะ
ไป มานี่ เจ้าอย่าเสือก ไปกินมันแสบแล้ว
เดี๋ยวว่าไว้นั่นแม่จะไป ก็บอกพ่อแพทย์เอาเมือเด้
เอา ข้อยกินมันแสบแล้วแหละ แต่ว่ากระดูกผุ ไผสิกล้ากินซะ กระดูกผุเลย
ท่านกินบ่อยๆ นะ
กินไก่พันธุ์อะไรกระดูกผุ แล้วกินหลายนะ เห็นบ่ เขาจะมากินกระดูกมันนะ ให้กระดูกมันผุเลย
กินหมดบ่นั่นนะ
จักห่อนะ สามบ่
บ่อิ่มนี่นะก็กินดิ
ไอ้เทิดได้ทื่นอยู่แล้วนี่ ไอ้เทิดเลยเนาะ
ไปนะผู้บ่าวข่อยบอก
แต่เก้ากับไอ้เทิดทื่นตลอด
บ่าวเก่าข่อยได้น่ะ ลูกสแตวอะไร
จะทื่นบ่เทิด ไผผู้บ่าวเก่าเพิ่นน่ะ
ได้นะ
คือว่าลูกสแตว
บ่าวเก่าข่อยลูกสแตวนะเมื่อกี้นะ
เราว่าไปที่น้อยเถอะเนาะ
ตัวเสืออยู่
อันนี้ดิ สองทีบ่ ใช้สามทีไหมจ๊ะ
บ่ได้ตั้งกล้องอยู่หั่น
แซ่บบ่
เพิ่นล้มนอน
ใส่น้ำมันอีก
ไปสิบ่สุภาพนะ
เดี๋ยวมะขามยังเขาคั่วมะขาม
บอลิหล่มด้วย บอลิสองทีหอมปุ๊บ
มันบ่อยากหอมเนาะ มันบ่จูดเนาะ
แม่นต้องเผาใหม่
ยาง
เห็นบ่ คนไทยนะ คนไทยนะ ตีนกุดมือกุดนะ กินมาม่านะ ลวกกินเองนะ เห็นบ่ โอ้ยเนี่ยเดียวนึงเนาะ
เพียง
อย่างน้อยเดียว
มาเลยแหละ
เราจะไปใช้
มาอย่างอีกมัน
เอามาถ้วยค่อยนะ ถ้วยจะถ้วยจ้า
ถ้วยค่อย
ใส่นะใส่ข้าวหมูหรือไม่ใส่
เจ้าจะปั่นให้เธอกินจะบอกไป
ดาดพอแพ้นี่ปะ
<laughs> ยันมึงเลอตายแล้วเนาะ
ว่าจะเดินตายป้าหอนหมอน้ำพอป้าหอนโทรศัพท์
ปลาแล้วหอด
ต้องล่างเด้อ
มาต้องล่างเนาะ
เออ
ให้ม้าล่างไงก็ได้
เบิดโลด
ม้ามันล่างไงอยู่แล้วมันเลยจะแตกหมด ทำบ่มีหมาก็ไปล้างไง
มันชุกน่าจะหวานมะขามต้นนี้มันบอก
คำว่า
เอาลูกน้องมาล้างถ้วยนะกว่าเถิดก้อยจาง
เอ้ยในสายเงินในสายจาง
เอาเงินพ่อแม่
เอาให้ไว้
เดือนละแสนสิจ้างลูกน้องมาล้างถ้วย
เฮ้ย เดี๋ยวล่างกับบุญไฟมาดอก ครับ เขาขี้ข้านล่าง
เอาเขาขี้ข้านล่าง ไปนี่ขี้ข้านแล้วก็ได้ไปลูกน้องไงขี้ข้าน
หาพวกมาเนี่ย กินน้ำ
เฮ็ดอันนั้น
บวงปัดแน่
นี่บวง
เป็นบวง
ก็บวงเจ้านะ
อะไร
กินน้ำเลยเด้อ กินน้ำ
โลดโลด
ไปเท้าพักเจ้าออกก็ได้แต่เด้อเลยเจ้าไปกินวะนี่
มาก็จะกิน
เดี๋ยวเอา กินได้ไหมเถิดลองได้นี่ ลองก่อนเด้อพี่น้อง ไปแล้วลวกมี
พอแผดมาแม่พอแผดมาเล่นโทรศัพท์นานแล้วเทวดาเสียหายจ้ะนะ
กิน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 แล้วเจ้านะ
คนแถวบ้านคอยมีพวกลิ้นโทรศัพท์แล้วผ้าจากผ้า
อ่ะพวกซองอยู่ซองแม่ลูกนั้นลบพ้นนะเห็นปะอยู่ในเทียงนานะยังพาตายเลย
กินได้ที่
ครับลูกไป
ส้มน่ะ
ส้มแห้ง
มันรสส้ม ทำไมรสส้มอะไรเนี่ยตั้งส้มมาลีแหละ มะนาวเปรี้ยวเปรี้ยว
รสชาติ แซ่บเลย กินได้ไหมเถิด
เออ
เราใช้น้ำตาลไหม เราจะใช้น้ำตาลคือกันเพราะว่าใช้น้ำตาลนี่มันกลมกล่อม
กินกับข้าว ตำมาม่าเนี่ยเคยกินบ่ตำนะไม่ได้หน่อยแหละ อีมาเป็นไอ้หน่อย อีอะนะ อีโมกแหละ ซื้อมาม่าเมื่อตำ
ก็แซ่บคือกันแล้ว
แล้วกูก็ซื้อเอากันซองทงว่าป้องปั้นกูในซองทง มันงงเลย
แล้วกับปั่นบ่
ปั้นเลย ทำไมมาเกิดไกลเขือง
อยากมาคามเรา
ตามพ่อไว้
เอาโลเรียมคำบานเดี๋ยวลอยขาย
มาขามพ่อคอยยังวะ เฮ้ย ตอนเราเกี่ยวข้าวอยู่สว่างน่ะมาขามไม่ได้อึ้นอะไรน่ะ
บ่จ้อยคือเหงาแท้ถามบ่จ้อยแน่พ่อแพทย์
ก็จ้อยเป็นหยัง
เหงาเรื่องไหน
หืม
สบายดี ค่อยบ่มีสัญญาณ เปิดให้แน่
เปิดไปได้ละตู้
เน็ตเขาก็ได้มี
มาไหม
มันงง
2,000 บาทไปซื้อเอาโทรศัพท์จาก หวานเพนะคอยแปลงเอาว่าพอแพทย์ครับ
เอา
ก็จะยืมเงินพอแพทย์ดอก200
เจ็บบ่
มาอยู่ดีให้บ่มีสัญญาณ
ไอ้กูตีนติดปากอยู่ด้วยบ่
เนี่ย
ให้กูตีนติดปากอยู่
พ่อแพทย์
หืม
คือเหงาแท้ ถามเพิ่นด้วยอันบ่จ้อย
อืมคือเงาแท้
เป็นภาคบ่
เป็นภาคบ่ บ่เธอถาม
ไก่น่ะเงาเนี่ยเป็นภาคได้ไก่ ค่อยขออนุญาตรีวิวรถเบาจอยนี่ได้อรถใหม่เด้อ ได้บ่ให้รีวิวบ่
ให้รีวิวอยู่
รีวิวแล้วแหละ
เพิ่นบ่ได้พอใจได้เดี๋ยวนี้
พอใจได้ได
ค่อยรีวิวรถคันของเจ้านั้นตั้ง 5-6 หมื่นวิว5-6หมื่นวิว
โอ้ยบักทานควงเอ้ย
อืม
รถคันสีเขียวเจ้าเด้ รถสีเขียวโอเป็ดบาทนี่
ใกล้ขึ้นเลยเลย
เนาะ
ไปเลย
อืม
เว็บไทยมันได้เป็นพันวิวบ่จ้า ค่อยถ่ายเพียงตัดค่อยค่ายถ่ายอันรถเกี่ยวข้าววานนี่วานชื่อนี่แหละ ได้อัน3,000เลย
จ้างรถเกี่ยวข้าว
บ่ได้จ้างดอกมันมาเกี่ยวใกล้หน้าข่อยถ่าย
ก้อยได้กินนั่นน่ะสิ้นเสือมือน่ะ สิ้นเสือ เขายิงเสือ
เชื่อในสิได้
ตอนเขาอยู่ทางแวนมือน่ะตอนเขาอยู่โรงพยาบาลมือน่ะ กินสิ้นเสือ
ไปหากินเปอไป
เอานั่นก็นำบ่
อืม บ่ได้กินแต่โดนเด้
ไป
แล้วเขาถ่ายบ่จ้อยพอยถ่าย เดี๋ยวนี้นะถ่ายว่าพื้นกินเพอชื่ออะไรเป็นยังกินเพอเนาะ
พี่ช้างวายถ่าย
ก็ว่าป้าออดรอตอนเที่ยงคุณได้เราให้ตอนบ่ายคุณได้บ่ายโมงบ่าย2 โมง เราจังให้เลข
สบายแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เที่ยงเลยเด้
เข้ามาอีกบ่เดี๋ยวนี้
ได้กินซินเซอร์แล้ว
แม่น เขามาเอาเลขเด็ดเด้
โอ้เปิดตัวแที่น้อย
ตอนนี้เรากำลังเข้าหาอยู่บ่ได้เนี่ย
กำลังเข้าหาอยู่เถอะ
แม่นบ่
มือนั่นน่ะแม่นได้มือน่ะเนาะ
บอกว่า
แม่นแม่นอยู่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่จ่อย บ่จ่อยจนอันนั้น
ขอไปอาบน้ำก่อน
แต่ว่านักแต่ได้บ่จ่อยเป็นตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่เซา
เป็นไงบ่
ข้อยกินยาสองเทื่อ
ซักยาอยู่บ่
ไอ้
เป็นไอนี่เซา
บ่
คือซักยา นั่นข่อยเป็นไอในชักบ่ซักยาเนี่ยบ่เศร้าได้บาดการกินยากินน้ำกระท่อมเฮ้ย มันมียาดีไอ
เซาบ่ บ่กินได้
เด็กน้อยเขาคือกินเนี่ยนะ มียาดีไอนะน่าจะอันนั้น
เดี๋ยวแต่ผู้กินเดี๋ยวแต่ผู้มักกิน
อืม
ข้อยบ่มักกิน
คนภาคใต้ให้กินเนาะพอแพะเนาะจันบอยเนาะ
น้องเวิร์นเลย
ภาคใต้เนี่ยเขากินแล้วถือกฎหมายได้
เขาเคี่ยวกินอยู่ได้
ล่าสุดบ้านป้าออด
ตัวสอน
ถือกฎหมายได้อยู่ไทยฮะ ใบกระท่อม ไปบางคนก็ไปแกงใช้กบ
อัปเดตล่าสุดบ้าน
ใบกระท่อม
แม่น
ป้าออด
ห่วย แล้วแกงใส่กบกบมันกระดีดแล้ว
การเพิ่นเคยกิน เพิ่นเคยกินอยู่บ่เถิด
หลายนะ
กินแกงกบมันก็นบโจโก
คิดไม่ถึงว่าเป็นอย่างนี้
โหลดกินแกงเกียดมันก็เย็ดมิง
มากินแกงอื่นดิ
กินแกงอึ้งมันก็ห้องอึ้งอึ้งงางางหัว
ไปกินน้ำก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ย
โอ้ยไปได้เถอะ ความหมายไปได้โอ้ย
มันเห็นได้อันนี้
เรากินข้าวน้ำมาตื่นมา
อืม
ข้าวเหลืองเลยข้าวสีทอง เอาไปกินบ่ได้ไหม ไปใกล้
อืม
บ่ได้
บ่ายโมงหนึ่งแล้วพ่อแพทย์
แม่นบ่ <coughs> ได้โมงหนึ่งบ่
อันนั้นว่าเล่านะเขาถือคุกนั่นแล้วว่า ออกการน้ำลายก็ยังได้ลูกอีออกการน้ำลายก็ยังได้มีแต่โตเข้าแล้วโตเจ้าของก็อยู่ในคุกในกระสอบอยู่
เอ้ยแม่นซะบ่
มึงจะฆ่ามึงหันทิ่มไปนอนคุกโอ้มันสบาย
ไอ้แม่ไม่อยู่คุก ตัวออกเลยมาแม่นตัวไอ้แม่
แล้วมันเบายากโคตร
พวกเขาอยู่คุกนะ
มาหลายแล้วกินแนวมันสิแซ่บหั่น จะได้บีมันสิบ่ขมฮะ
บีบ่คม สร้างว่าแท้เถิด
โอ้ย นี่มันยังจ่อยมันอยู่นี่อยู่เป็นตาฉากเป็นบ่อย่างนะ
นึกว่าเขาขี่แบบใดหรอกเสียงดังแท้
เจ้าของให้คือว่าอันนั้นแหละ
มันเลยจักอันนั้นแล้วนี่
13
ตาม
13
อันนี้ได้
13 นาที อีก2 นาทีก่อน
อีกนะไหมถ่าย
ฮ่า
ใช่ได้บ่ ได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
ถ่ายได้ไหม
เออ
นี่ก็
ไปถ่ายบออดแล้วที่นี่ก่อน
ถามไปพร้อมกัน เอาเด็กๆนะป้าออด
เฮ้ย เมื่อแรงเขาจะไปหาเงี้ยงกบหิตอยู่แถวหินน้ำอ้อยแล้วไล่นะกบหิตนะ
แผนบ่น่ะ แผนอยากไปกินน้ำอ้อย
ไป
เว้ย
ไปเงี้ยงกบหิตไล่อะไรกบหิตนะเขาจะเอา
ก็ไปหินใช่ปะ
กบข้างอะไร
เออ กินหนังมันแซ่บได้เลย
ว่ากบนะ
เนาะ จี้หนังมันกินแซ่บเลยนะ มันเหนียว
คือหนังเข้มนี่เนาะ
<laughs> เลยใบแล้วกินแซ่บอยู่เนาะเลยเนาะเออใบเนาะ นายเธอบ่กิน
มุกเต่าแล้วมันจังมัน
ย้ำนี่แหละมันนะ
อะไร
โอ้ยมันแก้ว
กบหิต
โทรศัพท์ข่อยฮ้อนฮ้อน
นี่แล้วมันยังบ่ได้นะบ่ได้เปลืองพื้นเปลืองหยังขอโทษชับใส่แล้วก็นึ่งเขาเลย
ฮ้อนบู
เมื่อแรงเที่ยวเลยจะไปนี่โลกกบหิตเออ ในเตาใครแม่นะให้ง่ายแล้วเขาจกเอาไปปีงนะมันมาเองมันกบหิตนะ ในเฮือนขวนะ
ไปแล้วพอแผ่เอ้ยไปเอาเลขก่อนเด้อ
ใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเขาเอาไปอ่ะ
หืม
ก็จะไปเอาเลขก่อน
แน่ใจ
น้ำปลาออดนะ
ข่อยก็สิเอาคือกัน
ไปสองคนนู้นว่าจอยเหรอเนาะ ไปบ่จอย แล้วย่างไปเด้อบ่ไปเด้อ
ให้ข่อย
ให้ยังน่ะ
ได้ย่างไปไกล
คนบ่รถมาเนาะ
คนบ่มีรถ
รถเขียวนี่
ไปส่งลูกไปโรงเรียนนั่นก็ได้
ส่งแล้วก็มาสวยเป็นสวย
สวยใช้ก็ออกตั้งแต่7 โมงปลุกกับบ่จอย
เดี๋ยวมาตัวข่อยนะบ่เผ็ด
เนาะบ่จอยเนาะมา7 โมงปลุกไหม
ตัวสบายผมเป็นตัวง่ายปานน่ะ
ตัวสบายจ้างนอนสบายเนาะ เอาดีตัวเจ้า
ไอ้ตัว
เอาดิ
ยาเขาแหละกับตัวมันคอยจะแกรมคอยจะตัวเขานั่นคอยนอนหลับ
เออนอนรับอยู่
เขาตัวคอยแล้วเขานอนไม่หลับแกรมคอยสอบ
ถ่ายกันเด้อบอลีเด้อ หนึ่งเด้อ
กันเบาลีตัวนี้เจ้าเบาลีนอนบ่หลับบ่สบาย
มา
อ๋อ
มันบ่รับแล้ว กล้าตัวคน แบบสบาย
ถ้าว่าสบายตัวเบาลีนี่สบายนอนบ่หลับ เนาะ
ถ้าบ่มักคนตัวหนาอะไรก็ได้
แม่นบ่
เห็นบ่ไอ้เถิด
เถิดนั่งให้จะให้เถิด
เธอนั่งก็หายบาด
อ๋อจอยจมมุนเอ้าย่าแล้ว
ยาแล้ว
อะไรที่มาถ่ายคลิปสบาย
รถไปนะ
สวัสดีครับผม
เอาพี่น้องเอ้ยปีนผ้ามากับสบายกันแล้วกินมี่ กินกับข้าว
รถไฟฟ้า
รถด้วยสายไฟฟ้า ฮะ
ขี่รถวิโก้
ขี่รถวิโก้
ก็อยากได้รถถีบไฟฟ้าเดี๋ยวนี้นะ
รถถีบอันนี้ก็ยังขี่
มันเมื่อยรถถีบไฟฟ้ามันไม่ได้เมื่อย
ได้อยู่นี่นะ
ขอน้ำพ่อแพทย์บ่นั่นน่ะ
ที่อยากได้รถถีบไฟฟ้าอีก เราแผดกับบ่มีแล้วบ่แผดกับบ่มีให้แล้ว เพราะว่าซื้อแต่ละเทื่อก็เป็นเงินบ่แผดได้เงินบ่แผดบ่ได้
ก็อยากได้รถถีบไฟฟ้า รถถีบอันนี้มันเมื่อย
แม่น ได้ก็พูดแล้วบัตรอัน บัตรอ้ายถือเลขก่อน
หวาย ไม่ใช่เล็กๆปีได้
คนบ่ได้ซื้อเนาะคนบ่ได้ซื้อเลขแต่เพื่อจะถือ จักปีใดจักปีใด
ปีได้
เจ้าก็บอกเราติ
เอาเลขยังฉันเลขเด็ดเอาพอดู
ไปโทรศัพท์
เลขวิชาเลขโทรศัพท์เลขอยากได้โทรศัพท์หรือเอาเลขโทรศัพท์ เอาสมมุติว่าได้โทรศัพท์นี่ สิบ่ทิ่มสิบ่ลึกทิ่มจะบ่เวลาจากหายกันไปเถิดนะ
บ่ไม่ได้เออที่สุดโทรศัพท์มาเต็ม
สิบ่ทุบทิ่มจะบ่
บ่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปานลีข้อมกล้วย
แล้ว
ฮะ
จะไปสากอยู่ใช้สบายนี่สบาย
เล่นโทรศัพท์นะ ไปก็เล่นโทรศัพท์นะเกิดเราอื่นก็นั่งให้ตามกุกไม้อะ
สบายแล้วเจ้าจะเอาโทรศัพท์ไปสากมันใช้ ไปสากแบต
นี่เด้เงินประสอนนี่
แล้วถามในโซล่าเซลเนาะ
พอก็ได้โทรศัพท์นะไอ้เถิดนั้นรับใส่คอยเขาบอกใส่ใส่
สากในโซลาร์เซลล์นั่นแหละสวัสดีก็ได้
ไปเล่นก็เล่นแต่โทรศัพท์ไปแล้วเราหายคอย
จะเอาเงินใช้เติมใช่
เติมเป็นเดือนไว้ได้
เอาเงินเบิดคอยไปหาที่นี่เลย
บ่แพทย์เติมให้เป็นเดือน
อยู่น้ำซูนก็ได้เลย
แม่น
บ่แล
น้ำซูน้เขาก็เอา
ว
เติมเป็นเดือนรู้แล้ว
ให้เลย
อ้ายพี่น้องเอ้ย
ซับอีห้างเนี่ย ก็แลกถ้วยแลกบวงแลกชาม
ก็เราทอดไข่ป่ะนี่
ฮะ
ก็ทอดไข่ป่ะ
ใช่
โทรศัพท์เนี่ยใครจะอยาก
แม่นบ่
เห็นในคลิปเจ้า
ได้
นั่น
โอ้เราลวกมาม่าใส่ไข่
อ้าย
ลวกมี่
โทรศัพท์อีห่างอันนี้นะ โทรศัพท์ใหม่เนาะ
บ่ค่อยนี่บ่ ห้างอยู่สื่อหึงนะ
ไม่ใช่คอยเบิ่งมองเขาใช้ซิมเด้
นี่ผมใช้ซิม ข้างๆข้างๆนิสัยซะ
แมน ปกติอะไร
ผิดปกติแล้ว โอ้ใครผิดปกติ ไอ้เทิดไอ้เทิดว่าคือสาวใบ
มาเกิด
<laughs> เออ
เขาผลิตใหม่แล้วใส่โทรศัพท์อันเนี้ย บอกเขาใส่
แม่นบ่
ซิมมันนะ
เอ
ซิมมันทันสมัย้เนาะ
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วจะไปไสบัดนี้ บันทมบ่ ฮะ หรือว่าไปกุจิรอ
มัธยม
มัธยมแม่นหยังมัธยม
จำจากมัธยมไปมัธยม
กะฮัดกะ <laughs> เออเกือบใหม่แท้นี่เกือบงามแท้นี่พี่น้องเอ้ยคุณ
เขาซื้อ 280,000 ตอนนั้น
เกือบ เกือบเบิดแหล่ได้ซื้อให้นี่ 180,000
180,000แล้วก็ซื้อเกือบ
พูดแล้วเกือบมันก็แพงนั่นแหละ ถามว่า มันคักกว่านี้แฮงแพงกว่านี้อีกเกือบ สิฮอด200,000แล้วพี่น้องเอ้ย ของแพงเกือบ
มันขาดแล้วก็ทิมแล้วก็จะซื้อใหม่อีก
แม่นบ่
เออแหลมาเออแหลบ่เห็นมา
บ่มาแล้วพาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเจ้าก็ให้กัน
ให้เด้อไล่ให้คอย
ให้กับมาฮอดเฮือนจังให้
ไล่บักเสือน่ะ
ก็เก็บอารมณ์ไว้ก่อนแหละผู้ใด
อูดลูกเจ้าของนะบักเสือแหละนะ
ผู้ใดสิให้กันนั่นน่ะก็อายเพิ่นเลย